ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ย
มาสยามมาหาพี่แล้ว ไปเลยลูกไปเลยเหรอแม่มีนานุชเรียนได้เก็บไข่ด้วยนะคะ
ลำเลืองอย่างความให้มันนี้ตี
เอา
ลำเลืองความให้มันนี้ตีไปแล้ว
ย่าเขาเล่นน้ำแล้วนะย่าเขาเล่นน้ำแล้ว เปียกแล้วล่าสุด เปียกแล้วลงเลยลูก
เกี่ยวด้วยแม่หนูไม่เกี่ยวนะคะไม่เกี่ยวนะคะหนูเล่นก่อนค่ะ
กระแทกพื้น
หายลูก
กระแทกพื้นไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยว
ยูเลียเห็นทางนางอยากดู
เมกกี้ไปยังมึงคือพาน้องเล่นน้
ไม่ได้เล่นไม่เกี่ยว
ำถ้าน้องจมน้ำดี
ไม่ได้ดูลงไม่ยากตี
นางเงือกน้อยลอยไปลอยมา
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ย
มาสยามมาหาพี่แล้ว ไปเลยลูกไปเลยเหรอแม่มีนานุชเรียนได้เก็บไข่ด้วยนะคะ
ลำเลืองอย่างความให้มันนี้ตี
เอา
ลำเลืองความให้มันนี้ตีไปแล้ว
ย่าเขาเล่นน้ำแล้วนะย่าเขาเล่นน้ำแล้ว เปียกแล้วล่าสุด เปียกแล้วลงเลยลูก
เกี่ยวด้วยแม่หนูไม่เกี่ยวนะคะไม่เกี่ยวนะคะหนูเล่นก่อนค่ะ
กระแทกพื้น
หายลูก
กระแทกพื้นไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยว
ยูเลียเห็นทางนางอยากดู
เมกกี้ไปยังมึงคือพาน้องเล่นน้
ไม่ได้เล่นไม่เกี่ยว
ำถ้าน้องจมน้ำดี
ไม่ได้ดูลงไม่ยากตี
นางเงือกน้อยลอยไปลอยมา
แล้ว